บางคนเนี่ยบูชาไปแล้วมีงัวเข้าคอกอยู่ใต้ถุนนะก็แขวนไว้แล้วขโมยเข้าขโมยบอกแหมวันนั้นจะเอางัวบ้านนั้นสักหน่อยเสือนอนอยู่ได้ เสืออุ้มทรัพย์นี่บอกชื่อแล้วว่ารวย
พอเสืออุ้มทรัพย์มาเงินเราเริ่มเพิ่มพูนขึ้นมันไม่ขัดสนนะพูดกันง่ายๆ
รถชนไม่เป็นไรขายของได้เยอะ
วัตถุมงคลหลวงพ่อนั้นไม่ว่าจะเป็นเสืออุ้มทรัพย์หรือวัตถุมงคลที่หลวงพ่อสร้างขึ้นจะมีเรียกว่าครบ108นะครับไม่ว่าด้านเมตตาด้านแคล้วคลาดด้านอยู่ยงคงกระพันมีครบถ้วน
คำว่าเสือ เสือเป็นสัตว์ที่มีความคล่องแคล่ว เวลาที่ตะปบเหยื่อกระโจนทะยานได้สวยงามก็เหมือนกับ ผู้รักษาประตูครับ
อ้าว เซฟได้ครับโอ้โห ผมบอลยกสุดยอดครับ โอ้โห